สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 เป็นกฎหมายที่ระบุถึงขอบเขตและกระบวนการในการนำเอาตัวผู้ที่มีความผิดปกติทางจิต หรือว่าบุคคลที่มีพฤติกรรมอันน่าจะเป็นอันตรายร้ายแรงต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นเข้ารับการบำบัดรักษา ในกฎหมายฉบับนี้จะมีการระบุถึงรายละเอียดที่ครอบคลุมไว้ทั้งในสิ่งที่ต้องปฏิบัติและควรปฏิบัติในหลักการและกระบวนการ ทั้งนี้ก็เพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วยทางจิตในการเข้าถึงบริการบำบัดรักษา โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น รวมทั้งกรณีที่ต้องมีการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายขึ้น บุคลากรที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้มีด้วยกันหลายฝ่ายนะครับ ที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันในการดำเนินการให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย โดยเนื้อหาสาระของพระราชบัญญัติฉบับนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านชีวิตของตัวละครที่ชื่อพงษ์
คุณหมอคะ พี่พงษ์อ่ะ อาการกำเริบอีกแล้วนะคะ
ตอนนี้คุณเมตตาพยายามรับฟังสิ่งที่คุณพงษ์พูดไปก่อนนะคะ
พงษ์เป็นชายหนุ่มที่เคยใช้ชีวิตปกติทำงานแล้วก็อยู่กับภรรยาได้ แต่ว่าเขามีอารมณ์แปรปรวนเป็นพักๆ แต่ปฏิเสธการรับการรักษามาโดยตลอด ต่อมาเขากลายเป็นผู้ต้องหาที่ฆ่าพ่อเลี้ยงของตนเองและทำร้ายคุณแม่จนถึงขั้นบาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจ
บอกเลขเด็ดให้ไม่เชื่อก็ตามใจ ตรงๆมันไม่เอา <laughs> มันโง่
พงษ์นั้นมีความคิดผิดปกติถึงขั้นที่ว่าตนเองเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์สามารถใบ้หวยได้ การเข้ารับการรักษาอย่างจริงจังจึงจำเป็นต้องเกิดขึ้น
จับคุณไหมเอากูไปไหน
ครับ
สวัสดีค่ะ
มีญาติแจ้งไปทางตำรวจแล้วเราไปพบเขาที่บ้านนะครับ
พงษ์ครับหมอประเมินแล้วนะว่าเห็นควรว่าคุณพงษ์
ชีวิตของพงษ์นั้นเป็นเรื่องที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งครับ ทั้งในเรื่องของหลักการและวิธีการบังคับใช้พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดเผยความลับของผู้ป่วย การยินยอมเข้ารับการบำบัดรักษา หรือว่าการบังคับรักษานะครับ ว่าหน่วยงานนั้นต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง มีฝ่ายใดเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ละฝ่ายนั้นมีหน้าที่อย่างไร และมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร แต่ในที่สุดถ้าหากผู้ป่วยนั้นต้องคดีอาญา หน่วยงานต้องปฏิบัติอย่างไรครับ ทั้งหมดนี้เราจะมาเรียนรู้สาระกันผ่านทางชีวิตของพงษ์ในแต่ละตอนครับ
นำหนังสือส่งตัวผู้ต้องหามาให้คุณหมอตรวจสภาพจิตและประเมินผลในการต่อสู้คดีด้วยครับ
แล้วการรักษาด้วยไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายไหมคะคุณหมอ แล้วจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าคะ
คุณผู้ชมครับ แม้ว่าการบังคับใช้กฎหมายนั้นจะเป็นเรื่องจำเป็นก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากเรามุ่งไปบังคับตามกฎหมายกันแต่เพียงอย่างเดียวนั้น ผลที่เกิดขึ้นมาอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังกันก็ได้ อย่างเช่น กรณีที่พ่อกับลูกสาว ซึ่งหัวหน้าครอบครัวคือคุณพ่อนั้นป่วยเป็นโรคจิต ใช้การกักขังและก็ล่ามโซ่ลูกสาว ซึ่งก็ป่วยเป็นโรคจิตเช่นเดียวกัน
พี่ช่วยเอาโซ่ออกให้หนูที
การปลดโซ่ตรวนโดยเจ้าหน้าที่นั้นใช้ความจริงใจและความปรารถนาดีนะครับ ต่อครอบครัวของผู้ป่วยนั้น เป็นสิ่งที่สามารถจะเยียวยาและโน้มน้าวให้ครอบครัวของผู้ป่วย เข้ารับการบำบัดรักษาด้วยความเต็มใจ ไม่จำเป็นที่จะต้องบังคับรักษาตามลายลักษณ์อักษรของตัวกฎหมายนะครับ เรื่องของความเข้าใจในเจตนารมณ์ของกฎหมาย แล้วก็ใช้วิจารณญาณแล้วใช้จิตวิญญาณครับในการตัดสินใจที่ถูกต้องนั้น เป็นหัวใจของการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้อย่างแท้จริง
สถานพยาบาลที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยก็คือบ้านของผู้ป่วยนั่นเองแหละค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เรามาดูชีวิตของพงษ์กับอาการป่วยทางจิตเวชของเขา รวมทั้งคำถามและคำตอบจากพระราชบัญญัติสุขภาพจิต พุทธศักราช 2551 ที่จะสามารถไขข้อข้องใจต่างๆ กันได้ในการปฏิบัติต่อผู้ป่วยนะครับ